ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับอันนี้ใช่caffa ที่ขายพวกกาแฟไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีผมอยากได้เครื่องชงกาแฟอะครับเป็นเซตอะครับ
อืมพี่อยากได้แนวไหนครับทางนี้มีเพียบเลยครับ
อืผมอยากได้เป็นแบบปั๊มโรตารี่อะครับแต่ว่าเป็นหนึ่งหัวชงนะครับเพราะว่าร้านพี่ไม่ได้ใหญ่อะ
อืมอันนี้มีครับ
เออคือแต่พี่จะไปเปิดร้านให้น้องมันชงกาแฟไม่เป็นอะ
อ๋อซื้อเครื่องกับเรานะครับแถมคอร์สเรียนชงกาแฟให้อยู่แล้วครับลูกค้า
โอ้ดีเลยเออแล้วมีคู่มือพวกเครื่องชงกาแฟไหมมีไหมเวลาเครื่องมีปัญหาพี่จะได้พอจัดการได้อะ
อืมคู่มือมีครับแต่ว่าเครื่องของเรารับประกัน2 ปีเวลาเครื่องมีปัญหาอะไรช่างเข้าไปที่หน้างานให้เลยครับลูกค้าครับ
โอ้ดีนะ แล้วพี่อยากได้พวก ชากาแฟมาสต็อกไว้สัก20 โลอะ
อืมได้ครับแล้วลูกค้ามีอะไรที่จะ request อีกไหมครับ
คือพี่มีงบ70,000
อืมได้ครับ เดี๋ยวผมแถมเครื่องบดให้ด้วยแล้วทอนเงินให้อีก100ครับ
ฮะ ได้เหรอน้องพี่ไปมาหลายที่แล้วไม่ได้เลยโอเคน้องเดี๋ยวพี่โอนไป
ได้ครับผมจัดให้